بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเรานะครับให้เนียมัตต่างๆนะครับให้ริสกีให้โอกาสนะครับแล้วก็ให้สุขภาพที่ดีนะสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับพี่น้องนะถ้าเราดูแลนะ ด้วยนะครับแล้วก็พยายามหาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับร่างกายของเรานะครับเรานอนแต่หัวค่ำแล้วก็ตื่นแต่เช้ารับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็งดเว้นจากของฮารอมทั้งหลายเช่นบุหรี่ยาเสพติดนะต่างๆพวกนี้นะครับมันก็จะทำให้ร่างกายเราดีขึ้นถ้าเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับของพวกนี้นะครับแต่ถ้าเราไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งต่างเหล่านี้นะมันก็จะทำให้ร่างกายเราชำรุดทรุดโทรมลงไปนะครับเป็นการที่เรานั้นไม่ดูแลรักษานะอามานะที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เอาไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่เรานั้นจะต้องดูแลรักษาด้วยนะครับก็คือสุขภาพร่างกายของเราแล้วก็ต้องขอบคุณพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้ มีสุขภาพที่ดีแล้วก็สามารถที่จะเดินเหินไปไหนมาไหนได้นะครับไม่ได้เป็นผู้ป่วยติดเตียงนั่นเองนะครับอัลเลาะห์ตะอาลาบอกเราในซูเราะห์มัรยัมนะครับซูเราะห์ที่19นะครับถึงเรื่องราวของท่านนบีต่างๆในอัลกุรอานนะครับโดยเฉพาะในซูเราะห์ มัรยัมเนี่ยได้กล่าวไว้ถึง10ท่านเลยนะครับอัลลอฮ์บอกว่าวัซกุรฟิลกิตาบิอิดรีสอินนะฮูกานะซิดดีกันนบียา จงกล่าวถึงเรื่องราวของอิดรีสที่อยู่ในคัมภีร์แท้จริงเขานั้นเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์แล้วก็เป็นนบีนะนบีอิดรีสก็เป็นรอซูลท่านหนึ่งนั่นกันนะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถูกส่งมานะครับ แล้วก็ เป็นอัลลอฮฺบอกว่าเขาเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์แล้วก็เป็นนบี วะรอฟะนะฮูมะกานันอาลียาและเราได้เทิดเกียรติเขาซึ่งตำแหน่งอันสูงส่งนะอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้เทิดเกียรตินบีอิดรีสเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งที่สูงส่งนะครับ แล้วก็มี สืบเชื้อสายมีลูกมีหลานสืบต่อกันมาอีกนะอัลลอฮ์บอกนะครับว่า อุลัยกัลลซีนะอันอามัลลอฮุอะลัยฮิมมินนบียีนะ มินซุรริยะติอาดัมนะชนเหล่านั้นคือบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ทรงโปรดปรานพวกเขาให้เป็นนบีนะที่มีเชื้อสายมาจากอาดัม นะอัลลอฮ์บอกว่า ลูกหลานต่างๆชนเหล่านั้นนะที่พระองค์เราได้โปรดปรานเขาให้เป็นนบีแล้วก็มีการสืบเชื้อสายมาจากท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนะครับตรงเนี้ยนะครับซึ่ง คนแรกคือนบีซักริยาคนสุดท้ายคือนบีอิดริสนะในสายตระกูลนี้นะครับซึ่งสายตระกูลของนบีอิบราฮิมเนี่ยนะครับก็มีสองสายคือสายหนึ่งนะเป็นบันิอิสราเอลอีกสายหนึ่งก็เป็นอาหรับนะอาหรับบันิอิสราเอลก็คือจากนบี อิสฮากนะ ซึ่งเป็นลูกของนบีอิบราฮิมอีกสายหนึ่งคือนบีอิสมาอิลซึ่งเป็นลูกของนบี อิบราฮิมอีกเช่นเดียวกันแต่อีกแม่หนึ่งนะ คือพระนางฮายัตซึ่งเป็นเชื้อสายของอาหรับทุกวันนี้นะนั้นจะเห็นว่าเป็นทั้งบันิอิสราเอลแล้วก็อาหรับนี่ก็เป็นสายเดียวกันนะมาจากอบีอิบราฮิมทั้งนั้นเลยนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่า ว่ามิมันฮะมัลนามานูฮุวะมินซุรริยะติอิบราฮิมวะอิสราเอลนะ อัลลอฮ์บอกว่า และจากเชื้อสายของผู้ที่เราบันทึกไว้ในเรือกับนบีนูฮ์นะลูกหลานของนบีนูฮ์เหมือนกันนะที่บรรทุกอยู่ในเรือที่อัลเลาะห์ให้น้ำท่วมโลกในยุคสมัยนบีนูฮ์แล้วก็จากเชื้อสายของอิบราฮิมแล้วก็อิสราเอลนะ อิสราเอลก็เป็นนบีท่านหนึ่งเหมือนกันนะ ในสายนี้ก็มีนบียะกูบนบีมูซาฮารูนซะกริยายะฮยาแล้วก็อีสา นะอยู่ในสายของอิสราเอลนะครับ แล้วเราบอกต่อไปนะครับว่ามีมันไฮได้นาวาจตาไบนานะและจากเชื้อสายของผู้ที่เราได้ชี้แนะทางและเราได้คัดเลือกเอาไว้แล้วนะแล้วก็จากคนที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ชี้แนะทางให้กับเขาแล้วก็ได้คัดเลือกเอาไว้แล้วนะที่ไม่ได้กล่าวไว้ในที่นี้นะ อัลเลาะห์บอกไว้ต่อไปอีกนะครับว่าอิซาตุตลาอะลัยฮิมอายาตุรเราะห์มานีนะอัลเลาะห์บอกเมื่อบรรดาโองการของพระผู้ทรงกรุณาปราณีถูกอ่านแก่พวกเขาแล้วเขาทำยังไง นะคนเหล่านี้ล่ะอัลเลาะห์บอกคอรุสุจญะดาวะบุกียานะครับอัลเลาะห์บอกว่าพวกเขาจะก้มลงสุญูดแล้วก็ร้องไห้ นะเพราะ ระลึกถึงโองการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทีไรเขาจะต้องก้มลงสุญูดขอบคุณอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ร้องไห้นะ ในความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประทานให้ในเนียมัตต่างๆคือเขารู้จักคุณของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองแล้วก็หวาดหวั่นเกรงกลัววันที่จะต้องไปอยู่ต่อหน้าพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเขาก็ทำอะไรที่มันผิดนะ อันนี้คือชนรุ่นก่อนที่อัลลอฮ์บอกเอาไว้ว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้คือเขาอีหม่านเขาศรัทธานะครับแล้วก็เขาเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆนะไม่ใช่กลัวแต่ปากนะแล้วหลังจากนั้นชนรุ่นหลังจากนั้นเขาเป็นอย่างไรอัลลอฮ์บอกว่าฟะคอลฟะมิมบะดิฮิมคัลฟุนอัฎาอุสศอลาตะวัตตะบะอุชชะฮาวาตินะอัลลอฮ์บอกภายหลังจากพวกเขานะคือหลังจากปัญญาผู้นำเกงเหล่านั้นผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยนะ ชนรุ่นชั่วเนี่ยได้สืบต่อมานะ พวกเขาได้ทิ้งละหมาดแล้วก็ปฏิบัติตามความใคร่เนี่ยสำคัญเลยประเด็นนี้นะ ลูกหลานคนเหล่านั้นที่สืบต่อมาเนี่ย เป็นคนรุ่นที่คือไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธา นะ ตัฟซีรอันนี้แปลว่าภายหลังจากพวกเขาเนี่ยชนรุ่นชั่วเนี่ยได้สืบต่อมานะพวกเขาได้ทิ้งละหมาดอันดับแรกคือทิ้งละหมาดคือไม่รักษาการละหมาดนะแล้วก็ปฏิบัติตามความใคร่ตามอารมณ์ฝ่ายต่ำถามว่าคนแบบนี้ทุกวันนี้มีไหมมุสลิมเราโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย นะครับในบ้านเราก็มี นะครับคนในบ้านเราก็มีสมาชิกในบ้านเราก็มีบางบ้านนะครับบางบ้าน นะ แล้วจะทำยังไงเนี่ย แล้วท้ายที่สุดของคนเหล่านี้อนาคตจะเป็นอย่างไรอัลลอฮ์บอกว่า ฟาซาฟะยัลกานะกัยยานะต่อมาพวกเขาก็จะประสบกับความหายนะความวิบัตินั้นคนที่ทิ้งละหมาดคนที่ปฏิบัติตามอารมณ์ใคร่ใฝ่ต่ำเนี่ย อนาคตในดุนยาสุดท้ายเขาคืออะไรนะครับคือความหายนะนะ และบั้นปลายสุดท้ายปลายทางในอาคิเราะห์เนี่ย นักตัฟซีร ในตัฟซีรของท่านอิบนุอับบาสได้กล่าวว่ากัยยินตัวเนี้ยนะครับว่าฟะซาฟะยัลกาวนะกัยยานะกัยยาตัวเนี้ยนะกัยยินตัวเนี้ยคือเป็นทุ่งแห่งหนึ่งที่อยู่ในนรกยะฮันนัมอันนี้ท่านอิบนุอับบาสอธิบายไว้อย่างนี้ นะครับจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับอันเนี้ยนะสำหรับ ประเด็นก็คือว่าคนที่หลังรุ่นลูกรุ่นลูกหลานของบันิอิสราเอลก็ดีลูกหลานนบีท่านเหล่านั้นก็ดีเนี่ยต่อมาเนี่ยกลายพันธุ์หมดนะครับคือไม่ยึดถือศาสนาอย่างเคร่งครัด นะคืออะไรทิ้งละหมาดแล้วก็ปฏิบัติตามความใคร่ สังเกตนะครับการละหมาดมีมาตั้งแต่ในยุคนั้นแล้วนะไม่ใช่เพิ่งจะมีมายุคไหนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เราไม่รู้นะครับว่ายุคนั้นเขาจะละหมาดกันแบบไหนอย่างไรนะ แต่มีอัลลอฮ์ถึงได้บอกไว้ว่าพวกเขาเนี่ยทิ้งละหมาดแล้วก็ปฏิบัติตามความใคร่ทิ้งละหมาดแล้วก็ปฏิบัติตามนัฟซูปฏิบัติตามความใคร่ เราก็จะจับประเด็นได้ทุกวันนี้ถ้าเราทิ้งละหมาดแล้วก็ปฏิบัติตามความใคร่ตามอารมณ์ฝ่ายต่ำของเรานะครับ อนาคตจะเป็นยังไงอัลลอฮ์บอกว่าฟะซาฟะยัลกาวนะกัยยาต่อมาพวกเขาก็จะประสบกับความหายนะความวิบัตินั่นเอง อันนี้ประเด็นสำคัญเลยเป็นสาเหตุนะที่ความหายนะที่เกิดขึ้นกับเราความ มุซีบะห์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะเกิดจากน้ำมือเราเท่านั้นเลยนะเพราะเราไม่ละหมาดเราทิ้งละหมาดเราขาดละหมาดเราไม่ใส่ใจกับคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ปฏิบัติตามอารมณ์ใคร่ใฝ่ต่ำละครับคนทุกวันนี้ก็จะมีแบบนี้เยอะแล้วก็เยอะมากๆด้วยนะครับคือเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งเอาคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไว้ทีหลัง ก็จะเป็นแบบนี้ นะแต่อัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่าอิลลามันตาบะวะอามานะวะอามิละศอลิฮะฟาอุลาอิกะยะดะคุลูนัลญันนะตะวะลายุซลามูนะชัยอานะอัลลอฮ์บอกว่าเว้นแต่ผู้ที่ขอลูกโทษแล้วก็ศรัทธาเว้นแต่คนที่เตาบัตรู้ว่ากระทำผิดไปแล้วรู้ว่าผิดพลาดไปแล้วเนี่ยเขาทำยังไงเขาขอลูกโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเตาบัตตัวแล้วเขาก็หันมาศรัทธาหันมาอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับ คำพูดแล้วก็การกระทำแล้วก็ปฏิบัติด้วย ก็คือเตาบัตหลังจากเตาบัตแล้วเขาก็กลับเนื้อกลับตัวนะ ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่างๆที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับถ้าเขาไม่เคยมามัสยิดเขาก็ต้องย้อนกลับมามัสยิด แล้วก็หันมาศึกษาความรู้วิชาการด้านศาสนานะครับศึกษาข้อมูลทางด้านศาสนาศึกษาชะรีอะห์ต่างๆทุกอย่าง นะครับอันนั้นแหละคือสิ่งที่ดีสุดอัลลอฮ์บอกเว้นแต่ผู้ที่ขอลูกโทษแล้วก็ศรัทธานะวะอามิละซอลิฮะและกระทำความดีนะ เป็นทางเดียวเท่านั้นเองคือขอลูกโทษเตาบัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ศรัทธาและก็ทำความดีอัลลอฮ์บอกฟาอุลาอิกะยะดะคุลูนัลญันนะฮ์วะลายุซลามูนะชัยอาชนเหล่านั้นล่ะจะได้เข้าสวนสวรรค์ นี่คือคำมั่นสัญญาที่อัลลอฮ์บอกเอาไว้แล้วนะครับคนที่เตาบัตตัวขอลูกโทษแล้วก็ศรัทธาอีหม่านแล้วก็กระทำความดีนะต่างๆความดีตรงนี้ก็เป็นความดีที่ท่านรอซูลได้ปฏิบัติเป็นแนวทางเป็นแบบอย่างเอาไว้ด้วย นะครับไม่ได้ทำตามความเห็นของตัวเองไม่ได้ทำตามกระแสแต่ทำตามหลักฐาน ที่มาจากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ถูกต้องนะครับอัลลอฮ์บอกคนเหล่านี้แหละจะได้เข้าสู่สวรรค์และพวกเขาจะไม่ได้รับความอาธรรมแต่อย่างใดนะครับเขาจะไม่ถูกริดรอนสิทธิของเขาเขาจะไม่ถูกฉ้อฉลเลยเขาจะได้เข้าสู่สวรรค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะพิพากษาให้เขาอย่างยุติธรรมนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าญันนาติอาดนินละตีวะอาดัรเราะห์มานุอิบาดะฮูบิลฆอยบิอัลลอฮ์บอกสวนสวรรค์หลากหลายอันสถาพรเนี่ยซึ่งพระผู้ทรงกรุณาปราณีเนี่ยได้ทรงสัญญาแก่ปวงบ่าวของพระองค์นะครับด้วยความเร้นลับนะเป็นสิ่งที่ตาไม่เคยเห็น นะหูไม่เคยได้ยินแล้วก็ประสาทต่างๆเนี่ยไม่เคยสัมผัสแต่เขาเชื่อมั่นเราเชื่อมั่นว่าสวรรค์ที่อัลลอฮ์สัญญาให้เรานั้น เราจะได้รับจริงๆและในสวนสวรรค์ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกความสุขทุกอย่าง มากกว่าที่เราได้รับในดุนยาซะอีกเราเชื่ออย่างนั้นจริงๆทั้งๆที่เราไม่เคยเห็นนั่นแหละ นะเป็นเรื่องเล็บเป็นเรื่องที่พ้นวิสัยที่อัลลอฮ์ไม่ให้ใครได้รู้เลยแต่สัญญาว่ามันจะต้องเกิดขึ้นจริงและเราจะได้รับจริงถ้าเราทำตามเงื่อนไขที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้นะคือเตาบัตตัวขอยกโทษแล้วก็ศรัทธาแล้วก็กระทำความดีนะอย่าได้ย่อท้ออย่าได้ท้อแท้ ในบททดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องก้าวข้ามผ่านมันให้ได้ นะครับอัลลอฮ์ก็บอกนะครับสวนสวรรค์หลากหลายสถาพรซึ่งพระทรงกรุณาปราณีนั้นได้ทรงสัญญาแก่ปวงบ่าวของพระองค์ด้วยความเร้นลับอินนะฮูกานวาดุฮูมะตียานะแต่จริงสัญญาของพระองค์นั้นจะมีมาอย่างแน่นอนนี่แหละครับพี่น้อง อัลลอฮ์ยืนยันแล้วว่าสัญญาของพระองค์นั้นมีมาอย่างแน่นอน มาไม่มีการบิดพลิ้วนะซึ่งตนกันข้ามกับชัยฏอนชัยฏอนนี่มันบิดพลิ้วสัญญานะครับในสุเราะห์อิบรอฮีมมันบอกเอาไว้แล้วนะครับอัลลอฮ์บอกไว้แล้วว่าชัยฏอนมันจะสารภาพยังไงวันที่การงานทั้งหลายทั้งปวงน่ะถูกตัดสินแล้วใครจะไปนรกใครจะไปสวรรค์นะ อัลลอฮ์ชัยฏอนมันบอกเลยนะครับว่าที่อัลลอฮ์สัญญากับพวกท่านน่ะเป็นสัญญาแห่งความจริง เป็นเรื่องจริงแต่ที่ฉันสัญญากับพวกท่านน่ะ ฉันบิดพลิ้วฉันหลอกลวงฉันโกหก นะฉันไม่มีอำนาจอะไรที่จะไปบังคับท่านได้นะเพียงแต่เรียกร้องท่านนิดเดียวเท่านั้นนะท่านก็ทำตามแล้ว ฉันเรียกร้องกระซิบกระซาบท่านนิดเดียวท่านก็ทำตามฉันแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันเนี้ย ฟาลาตะลูมูนีวะลุมูอันฟุสกุมนะพวกท่านอย่ามาด่าว่าอย่ามาประนามฉันเลยแต่จงด่าจงว่าจงประนามตัวท่านเองเถอะ เพราะมาทำตามชัยฏอนเองมาทำตามฉันเองฉันไม่ได้บังคับท่านแต่ท่านมาทำตามฉันเองนี่คือสิ่งที่ชัยฏอนนั้นมันสารภาพ นะที่อัลลอฮ์บอกให้เราได้รับรู้เอาไว้นะมันจะสารภาพอย่างนี้ ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าใครยังทำตามชัยฏอนอีกก็สมควรแล้วนะครับที่จะได้รับการลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอายะนี้อัลลอฮ์บอกว่าอินนะฮูกานะวะอดุฮูมะตียาถ้าจริงสัญญาของพระองค์นั้นน่ะจะมีมาอย่างแน่นอนนะที่จะได้รับสวนสวรรค์เป็นการตอบแทนนี่นะครับและในสวรรค์ของอัลลอฮ์นั้นเป็นยังไงอัลลอฮ์บอกว่าลายะสมะอูนะฟีฮาละกวันอิลลาซาลามาพวกเขาจะไม่ได้ยินสิ่งไร้สาระในนั้นนอกจากคำทักทายที่เป็นคำว่าซาลามาคือสันตินะมีการดุอาให้การทักทายกันด้วยกับ การให้สลามกันการรับสลามกัน นี่คือบรรยากาศในสวนสวรรค์นะครับและยังอีกหลายๆอย่างที่เราน่าจะต้องพอใจ นะครับที่อัลเลาะห์เตรียมเอาไว้ให้นะครับ อัลเลาะห์เป็นนะครับวะละฮุมริซกุฮุมฟีฮาบุกเราะตะวะอาชียะนะครับและสำหรับพวกเขานั้นจะได้รับเครื่องยังชีพ อันมีเครื่องยังชีพของพวกเขาในนั้นและสำหรับพวกเขาจะได้รับเครื่องยังชีพของพวกเขาในนั้นทั้งในยามเช้าแล้วก็ยามเย็น นะ เขาจะได้รับเครื่องยังชีพนะอาหารต่างๆเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยคือเครื่องยังชีพในสวรรค์นะที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นประทานให้นะ จะไม่มีการขับถ่ายจะไม่มีเหงื่อจะไม่มีแรงต่างทุกอย่างนะในสวนสวรรค์เป็นสิ่ง ที่มหัศจรรย์มากนะที่อัลลอฮ์เตรียมไว้ให้เราจะได้รับรู้ก็เพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองเท่าที่อัลลอฮ์บอกกับเรายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างมากมายนักเหมือนที่นบีบอกไว้ว่าความสุขที่เราได้รับในดุนยาเนี่ยอุปมาเมื่อเรามือจุ่มลงไปในทะเลแล้วยกขึ้นมาน้ำที่มันร่วงจากซอกนิ้วมือเราเนี่ยคือความสุขที่เราได้รับในดุนยาที่อัลลอฮ์ประทานให้แต่น้ำในมหาสมุทรในทะเลอีกมากมายนั่นแหละคือความสุขในสวนสวรรค์ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเตรียมเอาไว้ให้คนที่มีตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่เชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ซอบัรอดทนในการทำความดีอดทนในการที่ไม่ทำความชั่ว นะ อันนี้แหละคือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสัญญาไว้แล้วนะอัลลอฮ์บอกพวกเขาจะได้รับเครื่องยังชีพของพวกเขาในนั้นทั้งในยามเช้าแล้วก็ยามเย็นนะจะมีเครื่องชีพมาให้นะมีสาวสวรรค์มีฮารุนอีนนะสาวที่ตาคมนะโตคมนะ มาเป็นคู่ครองที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นประทานให้แล้วก็มันมีเด็กรับใช้วนเวียนอยู่ในสวนสวรรค์นี่คือบรรยากาศที่เราบอกไว้ติลกัลญันนะตุลละตีนูซุมินอิบาดินามันกานะตะกียา นั่นคือสวนสวรรค์ซึ่งเราได้ให้เป็นมรดกแก่ปวงบ่าวของเราผู้ซึ่งมีความยำเกรง นี่แหละคือคำตอบพี่น้องนะสวนสวรรค์ที่เรากล่าวถึงในอายะนี้ก็ในอายะนี้ก็คือสิ่งที่เป็นมรดกแก่ปวงบ่าวของเรา เป็นมรดกแก่ปวงบ่าวของเราซุบฮานะบ่าวที่อะไรนะที่มีความยำเกรงมันกานาตะกียานะบ่าวที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่อยากให้เราทั้งหลายนั้นได้พยายามซอบัรอดทนนะครับแล้วก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็อย่าได้เป็นคนที่ทิ้งละหมาดแล้วก็เป็นคนที่ ปฏิบัติตามอารมณ์ใคร่ใฝ่ต่ำเพราะเมื่อไรก็ตามที่เราทิ้งละหมาดแล้วก็บาจากแล้วก็ปฏิบัติตามอารมณ์ใคร่ใฝ่ต่ำแล้วท้ายสุดอนาคตเรานั้นก็จะประสบกับความหายนะนะเหมือนที่อิบนุอับบาสบอกไว้นะครับว่า เป็นทุ่งแห่งหนึ่งที่อยู่ในนรกแต่ต้องเข้าไปอยู่ในนรกญะฮันนัมนั่นเองนะครับท้ายที่สุดนะครับให้เราได้ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรายืนหยัดในการ จงรักภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะในศาสนาของพระองค์ในการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็ในการเอาชนะอุปสรรคแล้วก็การทดสอบต่างๆนะครับที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กและก็เรื่องใหญ่ให้ซอบัตอดทนนะอัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะอยู่กับบรรดาผู้ที่อดทนแล้วก็ดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพระองค์จะรับคาดุอาอัลเลาะห์บอกอิสตะอีนูบิศซับรวัสศอลา อินนัลลอฮะมะอัสซาบิรีนนะครับอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่า จงใช้ความอดทนและการทำละหมาดนั้นมาขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่อดทนนั่นเองนะครับอะกูลูกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์